สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Social Trend ก็มีเรื่องราวข่าวสารของแอฟทักษอร พสุเจริญ และหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างก็สงสัยว่าแอฟทักษอรได้โพสต์คลิปในสตอรี่คล้ายเป็นตึกที่ประเทศเกาหลี แถมยังใส่แคปชั่นอุณหภูมิติดลบ 6 องศา แต่ก็ไม่ได้แจ้งว่าเป็นสถานที่ใด และต่างก็พากันสงสัยว่า หรือว่าแอฟทักษอรกับนนกุลจะพากันไปเที่ยวเกาหลีหรือเปล่า เพราะว่าดูจากสถานที่และอากาศปัจจุบันแล้ว ไม่น่าจะเป็นที่ไหนได้ นอกจากประเทศเกาหลีนั่นเอง อย่างไรก็ตามก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น แอบมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าคะเนี่ย นนกุลเพิ่งจะกลับจากเกาหลีเอง หรือว่ารอบนี้มีอะไรพิเศษถึงได้กลับไปซ้ำอีกรอบ หนาวไหมคะแม่แอฟ แบบนี้ต้องไปกับแฟนแน่เลยใช่ไหมคะ ดีแล้วค่ะ ที่แอฟนนกุลไปเที่ยวกันบ้าง พี่แอฟหายเจ็บตาแล้วเหรอครับ ไปเที่ยวเกาหลีดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ไปคราวนี้ขอให้มีข่าวดีกลับมานะคะ เพราะว่ามีคนเตรียมอัดฉีด1 ล้านให้แล้วค่ะ ดีต่อใจและฟินมากๆเลยค่ะ รอรูปคู่หวานๆอยู่นะคะ แล้วแบบนี้คนโสดจะอยู่ยังไงคะเนี่ย ก่อนวาเลนไทน์อีก รีบปล่อยรูปออกมาให้เห็นเร็วๆหน่อยนะคะ อยากเห็นแล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่างานนี้ถึงแม้ว่าแฟนคลับจะยังไม่เห็นรูป และยังไม่แน่ใจว่านนกุลกับแอฟได้ไปเที่ยวกันหรือเปล่า แต่ก็ฟินรอกันแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ